อยากกินอะไรนะ อยากกินอะไร
อยากกินอยากกิน KFC
กินอะไรอยากกินไก่หรือขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ เอากินอะไรเอาไก่หรือเอาแฮมเบอร์เกอร์
เอาแฮมเบอร์เกอร์ไก่ เอา เอาแฮมเบอร์เกอร์ไก่ เอาแฮมเบอร์เกอร์ไก่ เอาเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์
อร่อยไหมอะ
อร่อย
ทำเป็นข้าวไข่ดาวได้ไหมไม่กิน
ดู
KFC ได้ไหม
มา เอาสิ
ตกลงอยากกินอะไร
จะลงอยากกิน KFC
ถ้าอยากกิน KFC เต้นให้ดูก่อนเต้นกังไซก่อนเลย เร็วไม่งั้นไม่ให้กินหรอก เต้นใส่ตูดก่อนใส่ตูด ใส่ตูด ลองเต้นใส่ตูดเร็ว ร้องเพลงแต่ยังไงก็ยังยืนยันก่อนเร็วแล้วเดี๋ยวซื้อให้เลย ถ้าร้องเพลงป๊าป๊าไปทำงานแล้วเดี๋ยวมาม่าซื้อให้เลยหลายๆอันเลย เร็วร้องเร็ว แต่ยังไงอะไร
ตัวยังไง
หรือโซล่าอะไรเนาะ เร็วเดี๋ยวซื้อให้กินแล้วโซล่าอะไร เร็วไม่ซื้อนะไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อให้กินแล้วโซล่าอะไร
โซลาสามาเอาไง
โซล่า
โซลาสูก็เอาไง
ไม่ใช่
ซาลาลาไปกันโอเชลบีอุย ไอเสือกะเอา
อังอังอัง
ซาลากาลาเอาไอซากาเกา
อันนี้เวอร์ชันอะไรเนี่ยลูกเอาเวอร์ชันถูกต้องสิโซล่าอะไรเนาะ
โซลาสาเอา
ไม่ใช่
ซาลาสาเอา
ไม่งั้นไม่ซื้อเบอร์เกอร์แล้ว
ซากากา ซาลาซาเอาอา
ไม่งั้นไม่ซื้อเบอร์เกอร์นะ
กากิกา
ไม่ซื้อเบอร์เกอร์แล้วนะ
ไอ ยายาเซ็กเซา ไอชายา ใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่สิ